สวัสดีครับผม เอฟ ซี สุภเดชนะครับ เจอกันแล้วนะครับ เตรียมส่งมอบสมาชิกใหม่คันที่ หกร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ คุณมาริสานะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นในรุ่น Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์ออโต้ สีขาวมุกจัดได้เลยว่าสวยมากนะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวไปรับชมเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคิดจะซื้อรถก็นึกถึง เอฟ ซี สุภเดช แคมเปญดอกเบี้ยถูก ของแถมเยอะบริการส่งรถฟรีทั่วไทยนะครับ มีอะไรโทรมาปรึกษาแชทมาสอบถามได้เลย ฝากไว้ด้วยติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี สุภเดชด้วยนะครับ ไปชมรถดีกว่าไปส่งมอบพรุ่งนี้เช้า